สวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย และท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้ มวยไทยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มา วิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับนะซึ่งจะเริ่มทำการแข่งขันเป็นนัดแรกหลังจากปิดโควิดไปนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับก็โดยสรุปว่าวัน อาทิตย์ตั้งแต่สัปดาห์หน้าอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนี่รายการมวยวันอาทิตย์นี่จะมีทั้งสิ้นสามช่องนะครับคือ ช่อง พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถ่ายทอดจากเวทีจิตเมืองนนท์ที่ตลาดอตกนนทบุรีนะครับแล้วก็ต่อด้วยช่องเจ็ดนะแล้วก็ต่อด้วย ช่องอมรินทร์สามสิบสี่นะครับนะสามช่องเต็มนะครับซึ่งผมเองก็ต้องแจ้งให้กับสมาชิกทราบว่าผมก็จะพากทั้งสามช่องด้วยนะครับนะสมาชิกก็สามารถที่จะหาที่ลุ้นที่เชียร์หรือว่าเตรียมตัวลุ้นเตรียมตัวเชียร์กันได้นะครับสำหรับรายการศึกจิตเมืองนนท์ก็การันตีว่าราคาไวกว่าภาพในทีวีอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับรายการศึกจิตเมืองนนท์ก็ จัดคู่มวยเอาไว้น่าดูนะนัดแรกนี่ก็จัดเอาไว้น่าดูนะครับนะก็เป็นการจัด ในที่โล่งๆนะเพราะว่าเวทีเดิมนี่โดนไฟไหม้ไปแต่ว่าตอนนี้ก็ เวทีมวยบัวรีน่านี่ไม่ได้จัดแล้วนะครับนะจากเวทีบัวรีน่าก็มาจัดกันที่อตกนนทบุรีนะครับ ก็การวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกนี่ผมก็ยังยืนยันว่าอาจจะ วิเคราะห์วิจารณ์ใน ค่อนข้างที่จะละเอียดนะเป็นข้อมูลให้กับทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังแล้วนำไปพิจารณากันนะครับส่วนวันช่างนี่ก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้สมาชิกที่เป็นสมาชิกผมก็สามารถที่จะฟังในหูในสายได้อีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าการวิเคราะห์ลง YouTube ไม่มีการปิดบังข้อมูลใดๆนะครับนะ เพราะว่า สมาชิกผมก็จะฟังข้อมูลมวยจากใน YouTube ด้วยนะครับนะเพราะว่าจะได้เป็นข้อมูลนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้นะก็ยืนยันว่าจะพยายามลงให้ได้สัปดาห์ละห้าคลิปนะครับนะรายการมวยดีๆก็จะพยายามลงให้ตลอดเลยเพื่อที่เป็นข้อมูลไปต่อสู้ หน้าตู้นะครับนะก็ กดติดตามไว้นะครับนะกดติดตามผมไว้นี่ก็มีแต่ได้ประโยชน์อย่างเดียวนะครับนะเรื่องเสียประโยชน์นั้นแทบจะไม่มีนะครับเพราะว่ารู้ทรงนักมวยเยอะรู้ทรงนักมวยมากนี่ลุ้นเชียร์มวยก็เสียยากด้วยเช่นกันนะครับก็ท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะต้องการตัวช่วยไปต่อสู้หน้าตู้การันตีว่า ภาคมวยมาจะเข้าปีที่แปดแล้วนะครับนะปีหน้านี่จะปีที่แปดแล้วองค์ความรู้เรื่องมวยนี่ ก็ถือว่าพอสมควรนะครับแล้วก็มีการทำการบ้านนะครับนะว่ามวยชกแบบไหนอย่างไรเวลาภาคมวยก็จะ แนะนำสมาชิกตลอดนะครับนะบอกข้อมูลมวยให้ตลอดแล้วก็วิเคราะห์เกมระหว่างยกต่อยกมวยยกต่อไปรูปเกมจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะถ้าเล่นถ้าลุ้นเชียร์ในกลุ่มพักยกจะต้อง ดำเนินการแบบไหนอย่างไรนะก็ถือว่าสมาชิกผมก็ได้เปรียบนะครับนะเรื่องที่จะ ภาคแล้วเฉพาะมีราคาอย่างเดียวไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับนะมีทุกอย่างให้กับสมาชิกนะครับมวยหูเดือนละ หนึ่งพัน รายเสียงเดือนละ สี่ร้อย บาทสมัครผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก ก็แอดมาเป็นเพื่อนนะครับนะหลังจากที่เป็นสมาชิกแล้วก็การันตีว่าดูแลสมาชิกอย่างดีที่สุดทุกคนนะครับนะก็มวยหูแฮปปี้มวยไทยนี่สามารถที่จะ search Google ดูได้ครับไม่มีประวัติเสียหายในเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับนะไม่ว่าการดูแลสมาชิกหรือว่าเรื่องส่วนตัวใดๆก็ตามนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงอภิวัฒน์ส.สมนึกพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดสุริยา โตโยธามวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของอภิวัฒน์ส.สมนึกนี่ก็ปัจจุบันข้อมูลทางด้านเทคนิคเลยนะครับก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับจากจังหวัดหนองคายเวทพิกัดที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณนี้นะครับนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัดนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็ถือว่าเป็นเวทสบายๆนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสักหกสิบกว่าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงได้เก้าครั้งนะครับเป็นการชนะน็อกในยกที่สี่มากที่สุดเนื่องจากว่าเป็นมวยที่เก่งในยกที่สี่นั่นเองนะครับแล้วก็ สถิติที่น่าสนใจอย่างที่ผมเก็บได้เก็บไว้นี่เท่าที่เก็บได้ก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับจากการชกทั้งหมดประมาณ ห้า หก หกสิบ ครั้งได้นะครับนะทรงมวยก็เป็นมวยขวารูปร่างก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะทรงมวยเดินหน้าท้าชนของนายบุสู้ดูดันยันห้ายกครับเก่าเก่าเกมชกมวยมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะนะครับนะก็มีหมัดมีศอกออกอันตรายจังหวะนอกนี่ก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะดูที่ว่าเหลี่ยมในปล้ำในก็จะปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวก็ดูว่าจะช้านะครับนะแต่คือค่อนข้างที่จะช้าแล้วเนื่องจากว่ามวยอายุมากนะครับนะแต่ว่ามีหมัดมีศอกต่อยตัดลำตัวเดินเข้าไปตัดลำตัวเข้าไปแล้วก็ปล้ำฟัดรัดตีแทงตีเข่าเข้าไปก็ดูว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับนะสมองมาดีหัวจิตใจก็ถือร้อยเปอร์เซ็นต์ปลายๆนี่ต้องพิจารณาด้วยนะครับมวยหยุดนานแล้วก็อายุถึง ยี่สิบเก้า ปีแล้วแต่ว่าชกครั้งล่าสุดเคลื่อนไหวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เองนะครับนะกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ดีกว่าแล้วก็ผมดูว่าหัวใจคมมิดด้วยนะครับนะสำหรับทางด้านของอภิวัฒน์นะครับ ส่วนทางด้านของผู้ชกยอดสุริยาโตโยธานี่ก็อายุเยอะเช่นกันนะครับนะปัจจุบันอายุยังน้อยอยู่นะครับปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับนะก็น้อยกว่าประมาณสักแปดปีได้นะครับนะก็ถือว่าเจ็ดปีแปดปีนี่ก็ถือว่าเป็นการชกระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กแล้วนะครับนะอภิวัฒน์นี่เป็นผู้ใหญ่ส่วนยอดสุริยานี่ก็เป็นเด็กขึ้นมานะครับก็เป็นนักชก จากจังหวัดพิจิตรครับสำหรับทางด้านของยอดสุริยาชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสี่สิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกเนี่ยครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สองมากที่สุดนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกในเวทีเมืองกรุงนั้นสี่ครั้งนะครับนะอาวุธมวยที่ทางด้านของยอดสุริยาแพ้น็อกนี่ส่วนมากก็จะเป็นหมัดเป็นศอกนะเคยโดนแทงเข่าน็อกก็มีนะครับ สำหรับทางด้านของยอดสุริยาก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะใกล้เคียงกันนะทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนเข้าในบูสู้ดูดันยันห้ายกเลยรับอาวุธของผู้ชกท้าดวลชวนแรกนะครับนะก็วงนอกนี่ก็คงจะ เสียเปรียบนะผมดูว่าเสียเปรียบไปภูวัฒน์นะครับเพราะภูวัฒน์นี่อาวุธมวยนี่จะเยอะกว่านะแต่ว่าทางด้านของยอดสุริยานี่ก็มีแข้งซ้ายหน้าที่ เตะได้แม่นเตะได้ดีเช่นกันนะครับนะก็คงจะคู่กี้สุสีวัดกันที่วงในนะแต่ว่าเหลี่ยมในผมดูว่าหมัดศอกของทางด้านอภิวัฒน์นี่น่าจะออกได้ดีนะแล้วก็มีน้ำหนักนะทางด้านของยอดสุริยาจะไม่ชอบหมัดชอบศอกนะครับนะก็ดูว่ากินกันปลายๆนะครับมวยคนนี้กินกันปลายๆแค่ประมาณสักหมัดเดียวอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะว่ามวยเพิ่งกลับมานะครับนะเมื่อพิจารณาโดยรวมแล้วก็ ผมให้ทางด้านของอภิวัฒน์ครับมีสัดส่วนที่มีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้มากกว่าทางด้านของยอดสุริยานะครับให้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเล่นณขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของอภิวัฒน์สอสมนึกนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงซีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของซีกักนั้น ข้อมูลทางด้านเทคนิคของนักมวยนี่อายุสิบเจ็ดปีแล้วนะครับนะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนจากสมุทรปราการนะครับชกไปที่เมืองกรุงก็ประมาณสักสิบครั้งยังไม่เคยแพ้น็อกให้ใครนะครับแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครด้วยนะครับก็ถือว่าอาวุธมวยไม่ได้หนักแรงนะครับแล้วก็ตัวเองก็เป็นนักมวยที่ ต้องมีหัวจิตหัวใจดีนะครับนะเพราะว่ายังไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับก็ เวทก่อนที่จะ หยุดโควิดนี่ชกหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะวันนี้ก็มาชกหนึ่งร้อยสิบเพราะว่าหยุดนานนะครับทางด้านของสีกักก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างก็ดูว่าจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่ฝีมือครบเครื่องเลยรุกรับได้เก็บการอาวุธของโค้ชก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยครบเครื่องครับแข้งซ้ายนี่จัดจ้านนะ หมัดสองนี่ออกอันตรายแล้วก็มีลูกถีบนะลูกถีบนี่เก่งแล้วก็ลูกเหลี่ยมนะเหลี่ยมหักล้มเททิ้งนี่เก่งมากครับวันนี้ผมดูว่าถ้าทางด้านคู่ชกนี่หลักเหลี่ยมไม่ดียืนมวยไม่มั่นคงนี่ก็มีโอกาสที่จะล้มกลิ้งล้มหงายได้ตลอดนะครับนะเดินมวยก็มีอาวุธนำครับเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไวทั้งสู้กันก็ถือว่าทำได้ดีล็อกคอตีเหนียวเลยนะแต่ว่าลูกขวางหน้าลูกอะไรนี่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าลูกล็อกลูกหมุนบิดกระชากลากตีนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีหมัดมีศอกแล้วก็หัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของคู่ชกเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนี่ก็ ข้อมูลทางด้านเทคนิคก็ถือว่ายังชกไปที่เมืองกรุงน้อยอยู่นะครับก็ประมาณสักห้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับนะก็ทางด้านเพชรทวีศักดิ์นี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะคนนี้ก็ซ้ายเจอซ้ายแต่ว่าทางด้านของสีกักนี่ผมไปไล่ตรวจสอบดูแล้วไม่แพ้มวยซ้ายนะครับเวลาเจอมวยซ้ายนี่ชกได้ดีเลยนะครับเพราะว่าตัวเองเป็นมวยหลักเหลี่ยม ดีอยู่แล้วก็เวลาออกซ้ายนี่ก็จะแม่นนะครับนะสำหรับทางด้านของสีกักสีกักนะครับนะทางด้านของเพชรทวีศักดิ์นี่มวยซ้ายนะครับนะก็คงจะแลกซ้ายกันสนุกทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในอาวุธมวยไทยก็ดูว่าจะเป็นรองนะครับนะแต่ว่าได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างนะผมดูว่าตัวใหญ่กว่านะครับนะตัวใหญ่กว่าแล้วก็เข่าในก็คงจะสู้กันสนุกเลยนะปล้ำฟัดรัดตีนี่ตัวใหญ่จะได้เปรียบนะเพราะว่ามวยเพิ่งกลับมานะครับนะแต่ว่าทางด้านสีกักก็จะได้ในเรื่องของอาวุธมวยส่วนทางด้านของเพชรทวีศักดิ์นี่จะได้ในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงนะหัวใจใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์วงในก็คงจะสู้กันสนุกแต่ว่าหลักเหลี่ยมนี่ผมดูว่า ตามกันยากตามตามกันไม่ทันนะครับนะในเรื่องของหลักเหลี่ยมก็ดูว่า สีกักนี่หลักเหลี่ยมจะดีกว่านะครับนะเมื่อพิจารณาแล้วก็ให้ของทางด้านของสีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยว มีสัดส่วนที่จะชนะมากกว่าอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชี้ตัวเล่นณขณะนี้ชอบไปที่ทางด้านของสีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ <coughs> คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดง ลูกนิมิตนะครับทางด้านทางด้านฝ่ายแดงนี่ฉลามดำนะฉลามดำ นายกวิทย์ทุ่งสองพบกับ ทรงชนะ ทรงชนะต่อบูตลีนะครับทางด้านของฉลามดำนี่ข้อมูลทางด้านเทคนิคนี่ก็ชกไปที่เมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสักสามสิบกว่าครั้งเคยแพ้เคยชนะน็อกคู่ชกนี่สี่ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สองมากที่สุดนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกสามครั้ง เป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่ทั้งสามครั้งนะครับก็แสดงว่าฉลามดำเป็นมวยที่เก่งตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลยนะเพราะว่าชนะน็อกคู่ชกยกที่สองมากที่สุดนะครับขึ้นไปนี่ต้องใส่ก่อนเลยนะครับน่าจะมีอาวุธเด็ดนะครับสำหรับทางด้านของฉลามดำก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะสูงยาวแต่ว่าเสียเปรียบชัดเจนนะครับนะทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนเขาในบูสู้ดุดันยันห้ายกเลยประเภทท้าดวลชวนแรกอ่ะมีหมัดมีศอกออกตลอดนะครับนะแล้วก็เดินมวยดุดันขยันอาวุธเดินติดตัวตลอดเวลานะครับปล้ำฟัดละตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเรื่อยอ่ะนะตีไปเรื่อยแล้วก็เป็นมวยที่ต้องบอกว่าขยันตลอดเกมนะครับนะระฆังดังแป้งนี่ก็ใส่เลยนะครับแต่ว่าวันนี้นี่นัดนี้นี่ดูว่ารูปร่างนี่จะเสียเปรียบเยอะนะครับนะสมองมวยดีครับนะหัวจิตหัวใจนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีลูกหักเหลี่ยมหักล้มนี่ก็ถือว่าเก่งนะครับส่วนทางด้านของคู่ชกทรงชนะตรบุตรีนะทรงชนะตรบุตรีก็ปัจจุบันนี้อายุสิบแปดปีสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรจากบุรีรัมย์นะครับแล้วก็เป็นมวยที่ชกเวทใหญ่กว่ามาตลอดด้วยนะเพราะว่าตัวเองนั้นรูปร่างสูงยาวใหญ่อยู่แล้วนะครับนะนัดนี้นี่ดูว่าอาจจะได้เปรียบในเรื่องของ รูปร่าง พอสมควรนะครับนะแล้วก็เคยชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว สิบห้า ครั้งนะครับนะเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกนี่หนึ่งครั้งวันนั้นนี่เจอคู่ชกนี่เตะก้านคอนะครับที่เวทีบุรีนาหลับยกหนึ่งเลยนะครับสำหรับทางด้านของทรงชนะก็เป็นมวยขวานะครับนะรูปร่างนี่จะสูงยาวใหญ่ทรงมวยนี่ก็เก่งๆก้างๆหน่อยนะครับนะเก่งๆก้างๆออกจะรุ่มร่ามนิดหนึ่งนะก็ตามภาษามวยสูงยาวอ่ะนะแล้วก็วงนอกก็ดูว่าจะคู่ขี้สูสีวัดกันที่วงในนะครับนะแต่ผมดูว่าทรงมวยแบบทางด้านของทรงชนะนี่ก็ค่อนข้างที่จะ อ่อนแอนนะ <coughs> อาวุธมวยนี่ไม่ได้หนักแรงมากนักเพราะว่าทางด้านของทรงชนะยังไม่เคยชนะน็อกใครในทีมเมืองกรุงนะครับยังไงมวยคู่นี้นี่ก็ดูเล่นด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่ารูปร่างทรงชนะมาใหญ่โตมากนี่ก็ ก็คงจะต้องว่าอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าตามชั้นเชิงมวยฝีมือมวยนี่ผมดูว่าฉลามดำศิษย์นายกทุ่งสง น่าจะดีกว่านะครับนะก็ ให้ทางด้านของฉลามดำมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางด้าน <coughs> ของทรงชนะมีโอกาสที่จะชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชี้ตัวเล่นก่อนชกก็ชอบไปที่ทางด้านของฉลามดำนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของช่อฟ้านี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ห้าสิบครั้งครับเคยชนะน็อกคู่ชกนี่เก้าครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สามและสี่มากที่สุดยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับนะหัวจิตหัวใจนี่เต็มร้อยแน่นอนนะครับ <coughs> มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมานะครับนะเมื่อวันที่สิบสอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตอนนั้นก็ทางด้านของช่อฟ้านี่เป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่สี่นะครับนะฟันศอกนะครับก็ยำมานิดนึงนะต่อยหมัดฟันศอกในทางด้านของกรรมการก็โบกมือบายบายโดนหนักจริงๆครับวันนั้นก็คือนวดมาเรื่อยนะครับ ก็ทางด้านของช่อฟ้านี่เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่เสียเปรียบช่วงชกชัดเจนนะทรงมวยก็เดินหน้าท้าชนเข้าในบูสู้ดุดันยันห้ายกรับวุฒิของคู่ชกท้าดวลชวนแรกอ่ะเป็นมวยที่ ประเภทเดินชนอย่างเดียวนะครับนะอาวุธมวยนี่ก็หนักแรงหมัดศอกก็ออกอันตรายด้วยนะครับนะก็ เป็นมวยที่ยืนระยะนานมากเลยนะครับสำหรับทางด้านของช่อฟ้านะครับนะหัวจิตหัวใจนี่เต็มร้อยชกล่าสุดเมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมานะครับก็ดูว่าดูว่าสภาพร่างกายนี่ยังดูดีอยู่นะครับนะก็หัวจิตหัวใจนี่ คมด้วยนะครับผมดูว่าหัวใจนี่คมทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเลย ส่วนทางด้านของคู่ชกดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ก็ อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับนะสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรจากจังหวัดสงขลานะครับเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ก็ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็ถือว่าพิกัดพิกัดน้ำหนักนี้ก็ถือว่าเป็นของตัวเองด้วยนะครับนะก็เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวได้เปรียบชัดเจนทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนเข้าในบุสุดูดันยันห้ายกระบุของชกท้าดวลชวนแรกนะครับก็เคยแพ้น็อกมาแล้วนะครับนะเคยแพ้น็อกมาแล้วชกเวทีเมืองกรุงมาก็สี่สิบกว่าครั้งครับสำหรับทางด้านของดวงสมพงษ์ เคยแพ้น็อกสามครั้งนะเป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่มากที่สุดแล้วก็เคยชนะน็อกสี่ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สี่มากที่สุดมวยคู่นี้ก็คงจะวัดกันที่ยกที่สี่นะครับเพราะว่าทั้งคู่ก็เป็นมวยที่เก่งกันในยกที่สี่ทั้งคู่นะครับเมื่อพิจารณาว่าทางด้านของช่อฟ้าเคยชนะมาแล้วก็คงไม่กลัวนะครับนะต่อให้มาใหญ่แค่ไหนก็คงไม่กลัวเพราะว่าเคยฟันศอกเคยฟันศอกยอมมาแล้วอ่ะฟันศอกหันหลังหนีเลยนะก็ ผมเองก็ยังชอบไปที่ทางด้านของช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยมีโอกาสที่จะย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งก็ให้สัดส่วนที่จะเป็นผู้ชนะในสัดส่วนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ครบถ้วนทั้งสี่คู่นะครับสำหรับทางด้านของ ศึกจิตรเมืองนนท์นัดแรกนะครับหลังจากที่ สถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้วก็ย้ายมาจัดที่ สนามกลางแจ้งนะครับนะสนามในที่โล่งเป็นมีหลังคานะครับมีหลังคาแล้วก็ยังไม่ให้แฟนมวยเข้าชมนะครับถ้าแฟนมวยเข้าชมได้เมื่อไหร่ก็คงจะสนุกนะอยู่ที่นี่กันทั้งวันได้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับนะท่านใดยังไม่มีตัวช่วยก็มวยหูเดือนละ หนึ่งพัน บาทรายเสียงเดือนละ สี่ร้อย บาทสมัครผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก การันตีว่าข้อมูลมวยไม่แพ้ใครแล้วก็ในเรื่องของเสียงไวกว่าภาพอย่างแน่นอนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ